เป็นวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 นะครับ
พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนภายนอก
ก็ มีภารกิจเดินทางไป
เหมือนกับ
ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ ของราษฎรนะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวเราตามมาตรา 121 นะครับ
อยู่
แถวที่โซนแก่งหางแมวคิชกูฏครับไป
เป็นบ้านสองชั้น
ลุย
จากการที่ ร้องจนเรียกว่าข้างบ้านตกใจวิ่งมาดูหน้าบ้าน แต่พอเขาเห็นว่าอาจารย์
เริ่มเข้าพื้นที่กันละแปลง ที่ต้องตรวจสอบนะครับ ต้องข้ามน้ำด้วย โอเค เราเนี่ยพอจับได้แล้วเนี่ย ต้องเข้ามาติดป้ายประกาศเลยว่าตรงนี้เป็นแปลงคดีห้ามใครเข้ามาทำประโยชน์ ช่วยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่หน่วยที่นั่นแหละผมไม่ได้จับหรอกมีหน่วยนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นของอย่างหนึ่งผมมีอำนาจนี่แต่งชุดเต็มยศอย่างเงี้ยถูกต้องเลย
แล้วก็มันมี
บอกเลยว่าแล้วพี่เข้าไปแสดงตัวเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ การแสดงตัวก็ง่ายๆแต่งตัวอย่างงี้ไงเข้าไปหาแล้วก็ไปคุย สอบสิ้นไปสำหรับเรื่องการตรวจสอบพื้นที่ ของราษฎรนะครับ ที่เคยเป็นแปลงคดีเก่านะ ก็ได้คุยกับลูกน้องไปความเป็นมาต่างๆ แล้วก็วิธีการดำเนินการในต่อไปที่จะไม่ให้เกิด การบุกรุกเพิ่มนะ ก็เดี๋ยวไปดูพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่มีการ สุ่มเสี่ยงต่อการ ดักสัตว์ป่าโดยใช้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นำไปละเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะถึงจุดที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวนะครับ ตามแผนที่นะ เริ่มเข้าแนวเขตแล้ว โอเค
ของบริษัทให้มีลูกลังตักมาได้หมดเพราะว่าแกจะต้องใช้เส้นนี้ตรวจการเหมือนกัน
ถึงที่เป้าหมายละเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่า
เอา ตรงนี้จะมี
หัวตะปูเลย
ไป ชี้นะ
ชี้มันตีนะ
ไม่
อย่าไป
อานะ
นี่ฝั่งนี้สายเสาไฟเอา
ตรงนี้เนาะ อ๋อเขาวัด
อยู่เฉย
ตายก่อน
คุยกันเราคนไทยเลย
มาแล้วนี่มันเป็นถนน
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูป
มันแดนหรือว่า
หน้าเขตเป็นกำลังใจให้กำนัน
โอ้ย เฮ้ยวีโอ
ลง TikTok ให้
ไม่ใช่บอกเขาบอกว่าถ้าโดนอะไรมาครับกำนัน
ลง
กระแทกลงอยู่ไหม
เป็นหลักฐาน เสร็จสิ้นกันไปสำหรับภารกิจวันนี้นะครับ ดูพื้นที่ เป็นข้อพิพาทของ พื้นที่แปลง 121 ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวก็น่าจะจบไปได้ด้วยดีแล้วนะครับ โอเคครับไปเคลียร์ไกล่เกลี่ย ให้อยู่ร่วมกันได้นะครับ อย่างปกติสุขนะ โอเคไปเดินทางกลับกัน